ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค พลัส ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันศุกร์เป็นวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ สำหรับประเด็นสาระในส่วนของลำไยนะครับ ก็คงเป็นเรื่องของการบริหารจัดการผลถ้าเราจะมาสรุปเป็นประเด็นให้เห็นภาพในภาคตะวันออกเราตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีลำไยที่จะเก็บเกี่ยวอยู่ในชุด ปีใหม่นี้นะครับ คือเก็บในช่วงของเดือนธันวาคม อันนี้เป็นประเด็นที่เราเรียกว่า ทำชุด เทศกาล ก็คือ ตรุษจีน คือจะเป็นตลาดสำคัญของ การตลาดลำไยเลยนะครับ เก็บเกี่ยวในเดือนธันวาไปขายในเดือนมกราบางปีก็อาจจะเป็นมกราปลายบางปีก็อาจจะเป็นกุมภาพันธ์ต้น ส่วนของในด้านของการตลาดฉะนั้นลำไยชุดนี้ก็ถือว่ามีการตกลงซื้อขายกันแล้วอยู่ในระดับ สามสิบ บาทเศษ อันนี้ก็โดยประมาณก็ถือว่าชุดนี้ผ่านไป เราก็ยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็คือชุดเทศกาลเชงเม้งที่จะเก็บเกี่ยวในเดือนมีนาคม การเก็บเกี่ยวในเดือนมีนาคมนั้นก็เพราะว่าการตลาดตัวสำคัญอยู่ในเดือนเมษายนทั้งเดือน ดังนั้นสิ่งที่ผมเองนั้นพยายามที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพว่าลำไยนั้นเขามีกลไกการตลาดรองรับเป็นที่ชัดเจน คำว่าชัดเจนก็คือใช้ กลไกตลาดในช่วงเทศกาล ไม่ว่าตรุษจีนวันชาติจีนเทศกาลเชงเม้งหรือศาสตร์จีน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องควบคุมการเก็บเกี่ยวของเราให้เข้าไปสู่เป้าหมายในช่วงการเทศกาลเหล่านั้น ซึ่งมันก็จะต้องย้อนกลับมาดูในประเด็นเรื่องของการทำสาร เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้แหละครับความแม่นยำ ผมเรียนว่าความแม่นยำในการควบคุมระบบการผลิต และก็คุณภาพจึงกลายเป็นสาระสำคัญในตลอด สาม สี่ ห้า ปีที่ผ่านมา พี่น้องชาวสวนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการควบคุมทั้งคุณภาพควบคุมเวลาเก็บเกี่ยวหรือควบคุมกลไกการตลาดตรงนี้ไอ้เรื่องราคานั้นเหนืออำนาจการควบคุมของเราครับแต่ถ้าเราสามารถที่จะทำลำไยและเก็บเกี่ยวได้ตามเวลาการพัฒนาผลโตได้ขนาดตามเบอร์แล้วก็เก็บเกี่ยวตามวันกำหนด เพราะนั้นผมเองเลยอยากจะให้ท่านเห็นภาพว่าประเด็นการพัฒนาผลหลังจากที่เรา ดอกบานติดผลแล้วเดือนที่หนึ่ง สอง สาม สี่เราจะทำอย่างไรอันนี้เป็นหลักสาระความรู้ความเข้าใจที่ใช้ได้ในทุกรุ่นครับ อาจจะต่างกันนิดนึงตามฤดูกาลตามอุณหภูมิตามความร้อนหนาวแต่หลักการก็จะเป็นหลักการเดียวกันฉะนั้น คือที่ได้อธิบายมานั้นแล้วก็อยากจะให้ท่านเห็นภาพนะครับว่ามันยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญ แล้วก็เป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้เป็นพืชเพื่อการส่งออกแต่ความไม่สำเร็จที่เกิดขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นประเด็นปัญหาในด้านการผลิตรวมถึงปัญหาด้านการตลาดนั้นมันก็มีองค์ประกอบ อย่าว่าแต่ลำไยเลยครับทุเรียนเมื่อย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ประมาณนั้นก็เจอปัญหาครับโรคระบาดต้นก็มีการล้มหายตายจากไปเยอะ จากพื้นที่ สี่แสนไร่ก็เหลือ สองแสนไร่หายไปครึ่งหนึ่งแต่พอมาถึงวัดนี้วันนี้เวลานี้ทุเรียนก็กลายเป็นพืชทองเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ ทีนี้ประเด็นมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะย้อนกลับไปนะครับว่า กรณีของลำไยเมื่อก่อนนี้ ความอุดมสมบูรณ์ของดินทรัพยากรธรรมชาติเรามีพร้อมพี่น้องเกษตรกรก็ใช้ต้นทุนตรงนั้นมาอย่างต่อเนื่องคือใช้ดินใช้น้ำใช้อากาศมาโดยไม่ได้ลงทุนไม่ได้เติมปัจจัยเข้าไป พอนาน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 มาเข้าก็ทรัพยากรเหล่านี้ก็เสื่อมไป แล้วก็หมดไปจากพื้นที่มันก็เลยกลายเป็นปัญหาด้านคุณภาพเช่นเดียวกันครับกล้วยไข่ก็เช่นเดียวกัน กล้วยไข่เป็นพืชที่ใช้พลังงานอย่างมากทีเดียวใช้ธาตุอาหารมากใช้น้ำนะครับในปริมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำการปลูกไปหลายปีติดต่อกัน ก็ทำให้ความอุดมสมบูรณ์นั้นก็เปลี่ยนแปลงไปพอเปลี่ยนแปลงไปความไม่สำเร็จก็เกิดขึ้น เลยกลายเป็นว่าทั้งกล้วยไข่ทั้งมะละกอโทษทั้งมะละกอส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องปัญหาการตลาดแล้วก็ลำไยเนี่ยเป็นภาพที่ค่อนข้างจะติดลบ อย่างไรก็ตามครับ สิ่งหนึ่งที่เรายังคงให้เห็นภาพก็คือการตลาดที่โดดเด่น ทำไมถึงโดดเด่น วันนี้มีข้อตกลงซื้อขายกันแล้วในราคาลำไยที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมสำหรับชุดตรุษจีนสำหรับชุดเชงเม้ง แต่ถ้าหากว่าเกิดสินค้าขาดตลาดขึ้นมาล่ะ เมื่อเกิดสินค้าขาดตลาดขึ้นมาสถานการณ์ราคาก็ปรับขึ้น แต่สำหรับในปีการผลิตนี้ก็มีคำพูดเช่นเดียวกันครับว่าอย่าให้ลำไยเนี่ยมาชนกับทุเรียน เพราะถ้าลำไยไปชนกับทุเรียน นั่นหมายความว่าราคาจะต้องอ่อนตัวลง ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับ เป็นความจริงครับ เพราะอะไร เพราะทั้งหมดเนี่ยมันไปรวมอยู่ที่ตลาดปลายทางคือประเทศจีน ส่วนของสถานะกระแสการนิยมเนี่ย เมื่อเรามีผลไม้ใหม่ เขาก็จะไปนิยมในส่วนของผลไม้ใหม่ ดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะควบคุม ลำไยให้เก็บเกี่ยวอยู่ได้ภายในเวลาที่กำหนดคือตามแผนคือเดือนมีนาคม ไม่ก้าวไปจนถึงเมษาปลายหรือเมษาหรือพฤษภา ยังไงยังไงราคาลำไยก็ยังแข็งแรงแข็งตัวอยู่ อันนี้เป็นเรื่องที่เล่าให้ฟังเพื่อให้ท่านเห็นภาพ ดังนั้นการควบคุมวันเวลาการเก็บเกี่ยวนับเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องย้อนกลับมาฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าถ้าเราจะควบคุมวันเวลาเก็บเกี่ยวได้เราจะต้องทำอย่างไร ประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะเริ่มต้นในช่วงแรกก่อนนะครับ ก็คือหลักการสำคัญที่เราจะทำให้ลำไยเก็บเกี่ยวได้ในเวลาที่กำหนดก็คือปริมาณผลครับ คือการตัดแต่ง เราต้องเข้าใจว่าถ้าเรามีปริมาณผลมาก การสุกแก่ก็จะช้า พืชทุกชนิดเป็นเช่นเดียวกันลำไยครับ กระบวนการตัดแต่งผลให้ไว้ในปริมาณที่เหมาะสม ที่นี้จะเหมาะสมอย่างไร ก็ต้องเหมาะสมกับปริมาณและคุณภาพของใบ เพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งคือการตัดแต่งผล ประเด็นที่สองคือการเพิ่มความสมบูรณ์ของใบ ให้มีศักยภาพให้มีความสามารถในการผลิตพลังงานมาเลี้ยงผล และประการที่สามก็คือเทคนิคในการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้น้ำการพ่นปัจจัยทางใบการใช้สารส่งเสริมต่างๆ เพื่อที่จะไปเร่งกระบวนการเจริญเติบโตของผล และเข้าไปสู่เป้าหมาย ทั้งในด้านคุณภาพเนื้อภายใน สีผิวภายนอก สีเป็นเหลืองทอง นั่นคือหลักการสามประการที่เราต้องทำความเข้าใจ แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าปัจจัยจะมีอิทธิพลถึงขนาดนั้นครับ การบริหารจัดการนั่นคือหลักสำคัญ นี่คือรายละเอียดที่เราจะต้องฟังกันต่อไป การควบคุมวันเวลาของการเก็บเกี่ยว คือเราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่าถ้าวันเวลาการเก็บเกี่ยวของเรานั้นเป็นไปตามเวลาตามกำหนด แล้วก็ได้มาตรฐานเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรทั้งในด้านการตลาดทั้งในด้านแรงงาน ผมเรียนอย่างนี้ว่าถ้ากรณีลำไยชุดนี้ เราเริ่มทำสารเมื่อไหร่เราจดบันทึกไว้ ลำไยชุดนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราจะสรุปวันเวลาหลังจากการทำสารโดยธรรมชาติ เขาจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ หก เดือน สิบ วัน แต่เนื่องจากลำไยชุดนี้ ในระหว่างที่เขามีการเจริญเติบโตของผล เขาจะต้องไปกระทบกับสภาวะอากาศที่หนาวเย็น ซึ่งจะมีผลต่อการชะงักการเจริญเติบโตของลำไยอย่างมาก แต่จากการที่เราได้ติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศนะครับ ก็พอที่จะประเมินได้แค่ว่าในปีนี้หนาวอย่างเช่นในหลายๆปีที่ผ่านมา สิบห้า สิบหก องศาจะไม่มี อาจจะเป็นแค่เย็นในช่วงเช้า ก็คือประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศา ก็ถือว่ายังไม่มีผลกระทบต่อการหยุดการชะงักการพัฒนาของผลลำไย เพราะถ้าหนาวลงมาต่ำกว่า สิบหก องศาเซลเซียสแล้ว ลำไยจะต้องเก็บเกี่ยวช้าออกไปอีกเป็น เจ็ด เดือน สิบ วัน หรือ เจ็ด เดือน ยี่สิบ วัน คือการสุกแก่จะช้าออกไป ก็เรียนว่าสถานการณ์ปีนี้จากพยากรณ์อากาศไม่มีหนาวจัด ก็มีแค่เย็น เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีวิธีการแก้ในการป้องกัน คือเราก็ต้องเร่งพัฒนา และในการพัฒนาผลของเรานั้นไม่ใช่ว่าจะไปเร่งในเดือนสุดท้ายนะครับ คือหลังจากลำไยติดผลแล้วไม่ว่าเดือนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะต้องเร่งเต็มที่ เดือนที่เราผ่อนก็คือเดือนที่สี่นั่นเอง แต่ส่วนใหญ่พี่น้องชาวสวนลำไยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เดือนที่หนึ่งหลังจากติดผลก็ไม่ทำอะไรมากมาย เดือนที่สอง เอ๊ะ เห็นท่าไม่ดี พอเดือนที่สามผลไม่โตไปเร่งตอนนั้น เลยกลายเป็นว่าเร่งก็ไม่ได้ผล ลงทุนก็มาก แต่ที่ได้มาคือผลแตกผลร่วง เพราะฉะนั้นผมจึงต้องเอาประเด็นตรงนี้มาย้ำก่อนว่า ผลของลำไยในระยะที่จะเร่งพัฒนาก็คือเดือนที่หนึ่ง เดือนที่สอง และเดือนที่สาม จะต้องเร่งอย่างสูงสุด ซึ่งในส่วนของนอกจากกระบวนการบริหารจัดการการให้น้ำการให้ปุ๋ยการให้ธาตุอาหารการพ่นปัจจัยบำรุง ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ปริมาณผลผลิต เราต้องยอมรับนะครับว่าถ้าลำไยไว้ผลปริมาณมาก การสุกแก่จะช้า แต่ถ้าเราไว้ผลผลิตในปริมาณที่พอดี การสุกแก่ก็จะเร็ว ยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าลำไยตัดแต่งผลพอดีก็จะอยู่ที่ประมาณหกเดือนยี่สิบวัน แต่ถ้าท่านไว้ผลผลิตดกมาก ลำไยก็จะต้องกลายเป็นเจ็ดเดือนขึ้นไปถึงจะเก็บเกี่ยวได้ แล้วปัญหาการกดทับการแตกการเน่าก็จะมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นในกระบวนการตรงนี้กระบวนการตัดแต่งย่อมเข้ามามีบทบาทสำคัญยิ่งสำหรับการเร่งหรือการควบคุมกระบวนการเก็บเกี่ยวให้อยู่ภายในเวลาที่กำหนด ในกรณีเหตุปัจจัยที่สอง มาดูเหตุปัจจัยที่สามครับ ตัวที่จะทำให้วันเวลาของการเก็บเกี่ยวนั้นเปลี่ยนแปลงไป นั่นก็คือเรื่องของการประจัดการดูแลการให้น้ำการให้ธาตุอาหารไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองหรือธาตุอาหารเสริมในเรื่องของปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมี หลายท่านก็จะต้องถามว่าปุ๋ยอินทรีย์ดีกว่าไหมนะครับความจริงแล้ว ความสำคัญของปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีนั้นแตกต่างกัน เขามีหน้าที่ที่แยกออกจากกันอย่างชัดเจนปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงโครงสร้างของดินทางกายภาพเมื่อโครงสร้างทางกายภาพของดินดีรากก็หากินได้เก่ง ปุ๋ยเคมีก็เป็นเรื่องของการเพิ่มปริมาณคุณภาพของสารอาหาร เพิ่มปริมาณขนาดน้ำหนักประเด็นเรื่องของน้ำ ไม่ว่าท่านจะมีปุ๋ยมากมีธาตุอาหารมากเพียงไรถ้าท่านบริหารจัดการน้ำไม่ดี ท่านก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่า ลักษณะของลำไยที่ขาดน้ำเป็นอย่างไร ก็คือการชะงักการเจริญเติบโตถ้าในดินไม่มีความชื้นรากก็ไม่สามารถจะไปดูดซับสารอาหารได้สารอาหารจะเข้าสู่รากได้ก็ต้องเป็นน้ำเป็นตัวทำละลายแล้วก็ส่งขึ้นไปสู่ด้านบนผ่านกระบวนการแปรสภาพเป็นพลังงานแล้วส่งมาที่ผลอันนั้นคือพลังงานส่วนน้ำจะต้องไปทุกสัดส่วนของพืช ดังนั้นกระบวนการจัดการตรงนี้แหละครับจึงเป็นเรื่องสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถจะเอาไปแก้ปัญหาข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องสภาวะอากาศหนาวเย็นแก้ปัญหาข้อที่สองก็คือเรื่องของปริมาณผลผลิต แต่ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะต้องดำเนินการควบคู่กันไปในสามองค์ประกอบ การให้อาหารและพลังงานต้นที่สมบูรณ์ดีคุณภาพใบลำไยดี การสุกแก่ของเขาก็จะเร็วขึ้น แต่ถ้าในทำนองเดียวกันคุณภาพใบไม่ดี การสุกแก่ ผลผลิตก็จะช้าออกไป สีเนื้อไม่เข้าขนาดไม่ได้น้ำหนักไม่ได้สีผิวไม่ได้ อันเนื่องมาจากการเจริญเติบโตของผลต้องมาจากการ ทำงานที่ของใบ เพราะฉะนั้นการให้น้ำการให้จัดปัจจัยทั้งทางดินและทางใบจึงเป็นตัวองค์ประกอบที่สามที่จะทำให้การเก็บเกี่ยวหรือการควบคุมวันเก็บเกี่ยวของลำไยนั้นเป็นไปได้อยู่ในเกณฑ์ มาตรฐานซึ่งเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องของเทคนิคส่วนประกอบด้วย เช่นสมมุติว่าเราต้องการเก็บเกี่ยวลำไยให้เร็วขึ้น เราเห็นว่าลำไยของเราเราคำนวณแล้ว ถ้ามีผลขนาดนี้ถ้าไม่แต่งผล เรารู้ว่ามันจะต้องเก็บเกี่ยวหลังสงกรานต์ มันเป็นปัญหาแน่นอนราคาก็จะตกต่ำลงแรงงานก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดแต่งให้น้อยลง อยู่ในอัตราที่เหมาะสมตามประสบการณ์หลังจากนั้นเราก็ต้องให้น้ำให้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองให้ปุ๋ยเต็มที่ พอเราตัดแต่งเสร็จให้อาหารเต็มที่ไปถึงช่วงสภาวะอากาศที่หนาวเย็น เราก็จะมีการบริหารจัดการน้ำการให้ธาตุสังกะสีการให้สารพลังงานในช่วงที่เขาเกิดชะงักการเจริญเติบโต โดยเฉพาะสังกะสีมีบทบาทสูงมาก เราก็จะผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปได้ถึงแม้ว่าเขาจะชะงักการเจริญเติบโตบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงกับทำให้เสียหาย เพราะหลังจากที่อากาศหนาวเย็นผ่านไปอัตราการฟื้นตัวในเดือนมกราคมเข้ามาเราก็มีเวลามกรากุมภาสองเดือนที่เราจะฟื้นฟูสภาพผล เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราจัดการในข้อที่สามตรงนี้แหละครับจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทีนี้เราก็จะต้องมาดูเรื่องของการปฏิบัติแล้วครับ การปฏิบัติเดือนมกราคม บางปีมีอากาศหนาวบางปีไม่มีอากาศหนาวแต่ผมเองนั้นก็อยากจะให้นำเรียนว่าขณะนี้ผล ลำไยของท่านก็อยู่ในระยะเม็ดถั่วลิสงหรืออาจจะโตกว่าหรืออาจจะเล็กกว่าก็แล้วแต่นะครับเรายึดหลักสำคัญว่าในเดือนที่หนึ่ง เราก็จะมีการเร่งในเรื่องของน้ำ การใส่ปุ๋ยอินทรีย์ การเพิ่มปริมาณธาตุอาหารในดินและก็การ ป้องกันการหลุดร่วงของผลอ่อนลำไย กรณีตรงนี้ เราก็จะดำเนินการคือ อย่างทางดินเราก็จะใช้ตัวยาร่าไนตราบอล สิบห้าศูนย์ศูนย์ บวกกับปุ๋ยสูตรเสมอปุ๋ยหัวคนป่าปุ๋ยยาร่านะครับอันนั้นก็คือปุ๋ยเคมีร่วมกับตัว สิบห้าศูนย์ศูนย์ การเพิ่มน้ำต่อมาเราก็จะต้องเสริมอาหารทางดินนะครับโดยการราดทางดินด้วยอาหารเสริมคือ ที เค ซอยห้าร่วมกับในส่วนของเซอร์คอนเพื่อที่จะเร่งการพัฒนาผลป้องกันร่วงและก็ทำให้เกิดสภาวะการป้องกันอากาศหนาวเย็นของสูตรนี้โดยมีปุ๋ยยูเรียเป็นตัวนำหรือท่านอาจจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ ซึ่งจะเป็นปุ๋ยทางใบก็ได้ปุ๋ยทางดินที่ละลายน้ำได้ดีที่สุดก็ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าในกรณีที่ เราราดโดยเครื่องพ่นยาผมไม่แนะนำเอาปุ๋ยเม็ดไปละลายนะครับ กรณีปุ๋ยเม็ด อย่างยาล่าเนี่ย ถ้าจะเอาไปให้ทางดินก็ต้องเข้าไปทางระบบน้ำส่วนทางใบ เราก็จะเร่งการพัฒนาการเจริญเติบโตตามภาวะปกติครับพลังงานทางด่วนอาจจะเป็นน้ำตาลทางด่วนจะอาจจะเป็นกรดอะมิโนอาหารเสริมครบแปดชนิดไมโครมิก เอฟ เอส เอส พี คูวาเทเนอร์ สิ่งที่เราต้องระมัดระวังคือเติมแคลเซียมมีโมฟลุตโมโนแคลหรือแคลสี่สิบเพื่อป้องกันผลอ่อนร่วง ในขณะเดียวกันปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ จะเป็นไฮพาวเวอร์สูตรสิบห้าไบโอเมอร์สูตรยี่สิบมามิโกรยี่สิบเอ็ดหรือปุ๋ยมากรีเมลปุ๋ยเทอราฟิกปุ๋ยน้ำเหลววิสตา ก็แค่เพียงเท่านี้ พ่นไปที่ใบและที่ผลอ่อน อันนี้คือเดือนที่หนึ่ง ส่วนกรณีปุ๋ยอินทรีย์ใส่ได้เลยครับใส่ได้เลยแน่นอน แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นั้นใส่แล้วดีมากๆเพราะว่าเขาจะไปช่วยเสริมสภาวะการปรับโครงสร้างทางกายภาพของดิน จะทำให้สารเคมีบางตัวที่ตกค้างนั้นถูกย่อยสลายไป พอมาถึงเดือนที่สอง เดือนที่สองนั้นก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มขนาดลำไยจะอยู่ในขนาดเม็ดหัวนิ้วก้อยนิ้ว หรือเม็ดถั่วลิสงเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ ทั้งทางดินและทางใบ อาหารเสริมเราอาจจะปรับเปลี่ยนนะครับมาเป็นในเรื่องของการเพิ่มคุณภาพ ต่างๆอย่างเช่นการเพิ่มคุณภาพของใบอาจจะเป็น ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง หรือจะเป็น ที เค พัดได้ทั้งนั้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่หลักๆสำคัญนั้นอยู่ที่ตัวหลักก็คือ ที เค ซอยห้า ส่วนปุ๋ยก็เป็นกรณีเดียวกันท่านเลือกยูเรียอย่างชนิดเม็ดโฟมก็ได้ หรือจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอที่ให้ไปทางระบบน้ำก็ได้ ส่วนทางใบก็ยังยึดหลักการเหมือนเดิม ตัวที่จะไปเสริมการทำงานนะครับ ให้ผลและใบมีพัฒนาการที่ดี กรณีของเดือนที่สองเนี่ยมันจะมีอาการสลัดผล ท่านอาจจะใช้แคลเซียมเดียว แคลเซียมเดียวก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่นโมฟรุตโมโนแคลหรือแคลสี่ศูนย์ แล้วก็โบลอนเดียวอย่างเช่นนิป นะครับหรือโบลอนโก ก็ได้หรือท่านจะใช้ตัวแคลเซียมโบลอนก็ได้ คำว่าแคลเซียมโบรอนนั้นก็คือตัวไปบำรุงนั่นเอง เสริมเข้าไปในระยะผลอ่อนในเดือนที่สองเดือนที่หนึ่งกับเดือนที่สองยังใช้อยู่ ส่วนอาหารเสริมแปดชนิดก็ยังคงต้องใช้เหมือนเดิมครับ แต่พลังงานทางด่วนอาจจะไม่จำเป็นแล้ว คือมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมส่วนสารกระตุ้นต่างๆนั้นก็จะมีทั้งในเรื่องของอะโทนิก มีในส่วนของกรดอะมิโน ซึ่งท่านเลือกใช้ได้ตลอด เพียงแต่ว่าให้เข้าใจว่าอันนี้เป็นปัจจัยเสริมตกแต่ง วิธีการที่เราจะพิจารณาดูว่าความจำเป็นในการใช้ปัจจัยทางใบเนี่ย ให้ดูที่สีของผลลำไย เดือนที่หนึ่งเขียวสดใส เดือนที่สองก็ยังเขียวสดใสอยู่นะครับแต่อาจจะมีไคลน้ำตาลเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆอันนั้นไม่ต้องกังวล แต่ถ้าหากว่าเดือนที่สองเราพบว่าผิวเริ่มจะออกก้านกล้านเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆมากไปเกินไป ตรงนี้บอกให้เรารู้แล้วว่าปัจจัยทางใบมีความจำเป็นมาก ท่านจะต้องรีบเสริมปัจจัยทางใบเข้าไปให้เพียงพอ และสูตรที่จะเร็วที่สุด ที่เป็นสูตรด่วนเลยนะครับก็คือยูเรีย ยูเรียใส่เท่าไหร่ตั้งแต่ครึ่งกิโล ถึงหนึ่งกิโล ต่อน้ำสองร้อยลิตรแต่ต้องเป็นชนิดพ่นนะครับเป็นชนิดพ่น ตัวที่สองครับซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตใส่เท่าไหร่ใส่หนึ่งร้อยซีซี ตัวที่สามนะครับเป็นแคลเซียม แคลเซียมนั้นก็จะเป็นโมฟรุตโมโนแคลหรือแคลสี่ศูนย์ ตัวที่สี่อาจจะเป็นสังกะสี ถ้าอากาศหนาวนะครับถ้าอากาศไม่หนาวเราก็ใส่โบรอน หรือจะใส่ตัวแมกนีเซียมก็ใส่ได้แล้วก็นำไปฉีดที่ใบและเน้นไปที่ผลอ่อน เราจะพบว่า ผลอ่อนเนี่ยหลังจากที่เริ่มมีไคลน้ำตาลก็จะสดใสกลับมาอย่างรวดเร็ว แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าก่อนพ่นปัจจัยเหล่านี้ทุกครั้งท่านต้องให้น้ำอย่างเพียงพอ น้ำจะเป็นตัวสำคัญในการเคลื่อนย้ายและพลังงานถามว่าทำไมตัวแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ย มันถึงได้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว คือต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าในสภาวะปฏิกิริยาทางเคมีเนี่ย แคลเซียม ไปทำปฏิกิริยากับไนโตรเจนแล้วมีตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตเนี่ยเป็นตัวแปรสภาพให้ไนโตรเจนเป็นพลังงาน ในรูป ที่เป็นแป้งเป็นน้ำตาลอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาหกชั่วโมง พอเขาเปลี่ยนเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเสร็จก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปกรดอะมิโนหรือโปรตีนต่างๆพลังงานต่างๆในช่วงกลางคืนวันรุ่งขึ้นเขาก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที ซึ่งเราก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าสูตรเนี้ย กับเงาะ นะครับกับมังคุดกับทุเรียนกับลำไยจะเห็นผลอย่างรวดเร็วแต่ทั้งนี้ต้องเข้าใจว่านี่คือการแก้ปัญหาปลายเหตุอย่างรวดเร็วส่วนต้นเหตุนั้นก็คือการขาดความสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นท่านต้องย้อนกลับไปดูครับว่า ผลในเดือนที่สองมีร่วงไหมถ้ามีร่วงแสดงว่ายังดกเกินไป เราก็จะต้องแต่งจำนวนผลลดลง เพื่อให้ควบคุมจำนวนผลเนี่ยอยู่ในมาตรฐานที่ อยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถจะ คำนวณได้จากประสบการณ์ ว่าถ้าเราตัดลำไยขนาดนี้มันจะต้องเก็บเกี่ยวภายในระยะเวลาหกเดือนสิบวัน เพราะว่าถ้ามันดกเกินไปมันจะเก็บในระยะเวลาเจ็ดเดือนถ้าเจ็ดเดือนนี่มันเกินเดือนเมษาเราจำเป็นที่จะต้องตัดปลายหรือตัดยอดข้างออกบางส่วนอันนี้จำเป็นอยู่ในเดือนที่สองท่านต้องดำเนินการนะครับอย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องตรงนี้ บางครั้งเนี่ยเสียดายครับท่านเสียดายแต่ท่านต้องไม่ลืมนะครับ ถ้าสมมุติว่าลำไยท่านมีร้อยผล ผลลำไยท่านจะเป็นเบอร์สี่ผอม อย่างมากก็แค่เบอร์สี่ผอม แต่ถ้าท่านตัดไปซะเหลือห้าสิบผล ลำไยของท่านจะเป็นเบอร์สาม เป็นเบอร์สาม หมายความว่าอาหารและพลังงานเนี่ยเขาก็จะไปส่งเฉพาะผลที่เราจะเก็บขายคือความหมายว่าผลน้อยก็จะโตสุกแก่ไวเก็บเกี่ยวเร็ว ผลมาก ผลจะเล็ก สุกแก่ช้าเจริญเติบโตช้าเก็บเกี่ยวช้าเกินเวลาตลาด ซึ่งเราจะต้องปฏิบัติในช่วงเดือนที่สองนี้แล้วก็เดือนที่สองนี้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากปุ๋ยสูตรเสมอแล้วในเดือนที่สามท่านก็ยังสามารถที่จะเพิ่มปุ๋ยเข้าไปอีกได้จะเป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า เก้า ยี่สิบ สิบห้า เก้า ยี่สิบ เนี่ยจะเป็นเป็นของยาร่านะครับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ จะเป็นของคนเขียว บางท่านอาจจะถามว่าเอาแล้วผมยังใส่เสมอบวกยูเรียได้ไหมยังได้อยู่นะครับไม่ได้มีประเด็นปัญหาเลยอยู่ที่ท่านเป็นผู้พิจารณาว่าท่านจะเลือกใช้สูตรไหนอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องปฏิบัติในเดือนที่สองแล้วก็ต่อไปเดือนที่สาม ผมย้ำว่า ปุ๋ย สิบสอง เก้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบ เสมอบวกยูเรียอาหารเสริมก็จะเป็น ที เค ซอยห้า ที เค ซอยหนึ่ง หรือจะเป็น ที เค พัด จะใส่มากใส่น้อยใส่ผิดสูตรไม่ใช่เป็นประเด็นนะครับให้เข้าใจอย่างนี้ ผมสรุปง่ายๆให้ฟังง่ายๆคือ ที เค ซอยห้า ขยายขนาดดอกขยายขนาดผล ที เค ซอยหนึ่ง บำรุงใบ ที เค ซอยสอง สะสมความสมบูรณ์ส่งเสริมการออกดอก ที เค พัด กระตุ้นราก เร่งกระบวนการสังเคราะห์แสงส่งเสริมคุณภาพในเรื่องของแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันก็คือคุณภาพของเนื้อเพราะฉะนั้น ท่านเลือกใส่ได้นะครับไม่ได้เป็นประเด็นบางท่านอาจจะเป็นกังวลว่าใส่มากแล้วมันจะเป็นพิษไม่มีครับกรณีทางดินเนี่ยไม่มีความเป็นพิษ นะครับอันนี้คือขอยืนยันแล้วก็อธิบายให้ฟัง เพียงแต่ว่าศักยภาพหรือการตัดสินใจในการพิจารณาใช้ก็ดูในดุลพินิจของท่านเอง ผมย้ำนะครับว่าการให้ปัจจัยในส่วนของลำไยทางระบบรากต้องมาเป็นลำดับที่หนึ่ง การตกแต่งทางใบที่ผลเป็นลำดับที่สอง จนกระทั่งเข้าสู่เดือนที่สามกรณีเดือนที่สามนั้นน้ำเนี่ยเรายังเต็มที่อยู่ ซึ่งท่านอาจจะให้ตามปกตินะครับอาจจะเป็นสองวันสามวันสี่วันห้าวันอันนั้นแล้วแต่พื้นที่ แต่พอเข้าถึงเดือนที่สี่ ซึ่งเป็นเดือนสำคัญ ก็คือเดือนเมษายน เดือนเมษายนจะเป็นเดือนสำคัญหรือเดือนมีนาคมก็แล้วแต่นะครับอันนี้อยู่ที่หลักการทำสารของท่าน จะเป็นเดือนแห่งการเร่งทุกกระบวนการ เป็นเดือนที่อัตราการขยายของเนื้อลำไยจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งเราจะพบว่าในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เปลือกแตก ผลแตกเปลือกแตกผลเน่าผลร่วงจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงสำหรับสวนที่ดูแลมาไม่ดีในเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองและก็เดือนที่สามแต่ถ้าใครก็ตามที่ดูแลมาตั้งแต่เดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามดีเดือนที่สี่นี้ไม่มีปัญหาวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ